ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเกรดความสามารถของคลาสอาชีพ Lord Knight มาดูกันว่า สองจุดหนึ่ง ล้านคริสตัลนี้เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นบีเทพบรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกัน ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษ แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย และถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ในการที่เราจะเพิ่มความสามารถของตัวละครเราก็ต้องดูข้อมูลของตัวละครกันก่อนสำหรับตัวละครนี้นะครับณปัจจุบันก็จะใช้เป็นอุปกรณ์สีขาวบวกสี่ทั้งตัวนะครับอาวุธเนี่ยอัปเกรดไปที่เลเวลหนึ่งร้อย ส่วนออฟแมวยังไม่ได้ทำนะ การ์ดที่สวมใส่ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับช่อง Talisman ก็จะใช้เป็นประดับ P Attack อัปเกรดไปที่เลเวล ยี่สิบห้า ช่อง Accessory ก็จะใช้เป็นกระดิ่งจอเกาะอัปเกรดเลเวล ยี่สิบห้า อีกข้างหนึ่งใช้เป็น Holy Ring แหวนลดไล่เพื่อให้มีค่า Haste ณ ปัจจุบันเนี่ยค่า Haste ของตัวละครจะไม่พอ ก็อัปเกรดเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ ชุดเนี่ยอัปเกรดเลเวล ห้าสิบ โค้ทอัปเกรดเลเวล สามสิบเจ็ด นะครับ รองเท้าอัปเกรดเลเวล สามสิบ การที่อัปเกรดไปแบบนี้แน่นอนในการปลุกพลังอัปเกรดก็จะอยู่ที่ขั้น สาม เมื่อเราเห็นข้อมูลตรงนี้แล้วต่อมามาดูในส่วนของค่า status ณปัจจุบันสำหรับค่า status พื้นฐานนะครับ P Attack จะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ค่า P-Pen นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม จะเพิ่ม Final P-Pen ยี่สิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่า Haste หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ ลด cooldown แปรผันของสกิล สิบสี่จุดหก วิ cast time แปรผัน สามจุดหก วิ ส่วน status ขั้นสูงณปัจจุบันก็จะมีแค่ Final P-Pen อย่างเดียวนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆในส่วนตรงนี้ของตัวละครณปัจจุบันนะครับถ้าเราจะเล่นเป็น Knight สายสกิลหรือพวก Lord Knight สายสกิลในส่วนอาวุธเนี่ยอาจจะต้องไปใช้อาวุธสีฟ้า เพื่อที่เราจะได้เอาเปอร์เซ็นต์ตรงค่า refine ถ้าเราทำการ refine ถึงเลเวลสี่ Final Haste ก็จะได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ P Attack ก็จะได้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนนี้ของฟ้านะครับต่อให้แม้เลเวลอุปกรณ์จะน้อยกว่า หรือค่า status พื้นฐานน้อยกว่า เราจะได้ประสิทธิภาพที่มากกว่านะครับเพราะจากเดิมเพื่อนๆอาจจะเล่นเป็นแหวนรถไล่หรือจะเป็นในส่วนของ Talisman ใส่ยันเข้าไปเพื่อให้ได้ค่า Haste เยอะการที่เราใช้หอกสีฟ้าบวกสี่และอัปเกรดซักเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเราก็สามารถใส่เป็นของโจมตีได้หมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ใส่ของเป็นแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อให้สามารถใช้งานสกิลได้ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของสกิลนะครับสกิลเนี่ยอาจจะไม่แตกต่างจากตอนที่ช่วงที่เราเป็น Knight อยู่นะถึงแม้ว่าเราจะเป็น Lord Knight แล้วแต่อาจจะมีปรับลดเลเวลสกิลเพื่อที่เราจะได้ใช้สกิลของช่วง Lord Knight ตอนที่มีค่า point skill ยังน้อยๆอยู่อ่ะคลาส Swordsman เนี่ยเราแน่นอนอัพ Magnum Blade นะครับเต็มสิบคลาส Knight นะครับเราก็จะอัพ Spear Mastery เต็มสิบนะครับแล้วก็สกิลถัดมาเป็นสกิลใช้งานนะครับ Pierce อันนี้อัพตามเข้าที่มีค่า ซี ดี แปรผันหรือค่า cooldown แปรผันนะครับณปัจจุบันผมก็จะใช้เป็นเลเวลเจ็ดณปัจจุบันก็จะใช้เป็นเลเวลเจ็ดก่อนนะครับแล้วก็มี Auto Counter อันนี้อัพเลเวลห้าถ้าอยากอัพมากกว่านี้ก็สามารถอัพได้นะแต่เลเวลห้ากำลังพอเหมาะเหมาะกับการฟาร์มส่วนถ้าเราอยากฟาร์มพวก monster ตัวเล็กหรือ monster ขนาดกลางด้วย เราอาจจะต้องอัพ Bowling Bash นะครับให้เต็มสิบแต่ถ้าใครเน้นการฟาร์ม monster ขนาดใหญ่อย่างเดียวไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ Bowling Bash เนี่ย Spear Stab อัพห้านะครับเพื่อไปเป็นทางผ่าน Spear Boomerang อันนี้อัพห้าก่อนนะครับเพราะว่า cooldown นะปัจจุบันของตัวละครเนี้ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินั่นเองถ้ามี cooldown พอแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่เราต้องใช้สกิลนี้นะครับให้เต็มเลเวลสิบเพื่อที่เราจะเอา damage ให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ งั้นสกิลจะไม่แรงพอนะครับผมในการจบมอน แล้วก็จะมีอัพสกิลขี่ไก่นะครับ อันนี้อัพแค่ สาม เพื่อไปเป็นทางผ่านขี่ไก่เพิ่ม damage อันนี้อัพเต็ม สิบ ได้เลยนะครับพอหลังจากที่เราเป็นคลาส Lord Knight สกิลก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเยอะสกิลที่เราต้องอัพเลยนะครับเป็นสกิลทำ damage ก็จะเป็นสกิลนี้แหละ ถ้าลด cooldown เราเยอะเราค่อยใช้เลเวลสูง ผมว่าแค่เลเวลเจ็ดเลเวลแปดนี่ก็โหดมากแล้วนะ ถ้าเราทำถึงลบสามสิบเอ็ดวิได้สกิลเนี้ยสกิลทำ damage โคตรดี มีประโยชน์อย่างมากนะครับ สกิลถัดมาก็จะเป็นสกิลเปิด buff Lord Aura อันนี้เอาไว้เป็นสกิลเพิ่ม P Attack สิบเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเราจะได้ P Attack มา แล้วก็จะมี Passive นะครับ เปลี่ยนวิทให้เป็น P Attack อันนี้เราก็ต้องอัพเต็ม สิบ มีสกิลเปิด buff นะครับ เพิ่ม damage อีกสกิลหนึ่งซึ่งสกิลนี้อัพเต็ม สิบ ได้เลยนะครับ ส่วน point ที่เหลือเอาไว้ลงสกิลสำคัญสำคัญ พวกสกิลทำ damage หลังจากที่เราเพิ่มในส่วนของลด cooldown แปรผันเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราจะได้ทำ damage ได้มากขึ้น แต่ตอนนี้ก็เลยต้องเก็บ point ไว้ก่อนนะครับผม ในการจัดเรียงสกิลก็จะใช้สกิลประมาณนี้สำหรับการ bot นะ ไม่ใช่ในการ พี พี นะครับเมื่อเพื่อนๆเห็นสกิลแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาลองทดสอบ damage ณ ปัจจุบัน ตอนที่ยังไม่ได้ทำการเพิ่มความสามารถให้ตัวละครนะครับผม เราก็จะเปิด buff นะฮะให้เรียบร้อยโจมตีนะครับ สกิลก็จะอยู่หลักประมาณ สามหมื่น นะฮะอ่ามีสกิลทำ damage ก็ แปดหมื่น บ้าง เจ็ดหมื่น นะครับผม ประมาณนี้สกิลนี้ เจ็ดหมื่น นะครับ Magnum Blade สองหมื่นหกพัน นะครับผม Spear Boomerang ก็นั่นแหละ ดูชื่อสกิลเอาแล้วกันนะครับ damage ต่อวิตอนนี้ฮะก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ ตอนนี้เหลือ สี่หมื่นเก้าพัน แล้ว เราต้องเน้นตี monster ขนาดใหญ่เข้าไว้ก่อนนะครับ ชืบถือว่าค่อนข้างน้อย <laughs> ธรรมดาพื้นฐานนะครับสำหรับสายตัวละครที่อ่าไม่ใช่เป็นสายล่าบอสนะครับ สายฟรีเอามาลองเล่น เอามาลองทำ damage ดูนะครับผม บวกกับเป็นสายดองเพชรด้วย เมื่อเห็น damage ประมาณนี้แล้วนะครับ แต่ละสกิลนะ เพื่อนๆก็จำไว้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มความสามารถให้ตัวละครกันนะครับ ว่าตัวละครเนี่ยจะเพิ่มความโหดมากขนาดไหน และเราจะเอาคิตตันไปทำอะไรดีล่ะ ในส่วนนี้นะครับผมจะแนะนำเนี่ยให้เพื่อนๆไปทำการซื้อการ์ด ถ้าในกรณีที่เรายังไม่มีการ์ดสวมใส่อยู่นะครับ ซึ่งการ์ดที่แนะนำให้ซื้อสำหรับใครที่เล่น Lord Knight นะ ก็แนะนำให้ซื้อนะครับในส่วนของช่อง Accessory เนี่ยเป็นการ์ดมารินเซเฟียตอนนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ผมคิดว่าราคาค่อนข้างแพงไป ผมก็จะไปใส่มาดุกก่อนแล้วกันนะครับสักสามใบ จริงๆช่อง headgear นะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแนะนำพวกไข่มดนะครับเพื่อที่เราจะเอาค่า P Attack ให้เยอะมากขึ้น แต่อย่างที่ดูเนี่ยเพชรสองล้านหนึ่งมันจะไม่พอ มันจะไม่ได้ไปใส่ในส่วนอื่นด้วยนะครับ ก็เลยจะใช้มาดุกไปก่อน เพื่อที่เราจะเอา Final P Damage Bonus ให้ตัวละครเนี่ยมีค่า Final P Damage Bonus เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับว่าเรากะจะสวมใส่อุปกรณ์เป็นประดับสายเจาะอ่าประดับเจาะเกาะนะครับ จากนั้นค่า status ที่เราขาดเลยก็คือในส่วนของ Final P Damage Bonus ผมก็ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับสามใบ และเดี๋ยวผมก็จะทำการซื้อการ์ดมดดำด้วยนะครับสามใบอ่าซื้อมาเลยนะครับผมสองอย่างนี้นะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าและหนึ่งล้านเก้าหน่อยๆด้วยนะ โอเค ก็ทำการเสียบเข้าไปก่อนนะครับ เข้าประดับเลยนะครับผม ชึบ การ์ดไข่ปลาค่อนข้างแพงนะฮะ แพงมากนะครับ และอันนี้นะครับ การ์ดมาดุกนะฮะ ชึบ ใส่มานะครับ จริงๆ อยากจะให้ลองดู damage ในแต่ละใบก่อน แต่ไหนๆก็ใส่ไปแล้วนะครับ เราก็จะลองทดสอบ damage ให้ดูกันเลยนะครับผมว่าเพิ่มความแรงขนาดไหน เดี๋ยวค่อยดูในส่วนของค่า status ณ ปัจจุบันนะครับ ก็กด skill ไปก่อนนะครับ จึง skill นะครับ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็แรงขึ้น ตอนนี้มี skill หนึ่งแสนสามหมื่น นะฮะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ skill แทงนะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน Magnum Blade สี่หมื่นสามพัน นะครับ ชืบ damage ต่อวินะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน หกหมื่นสามพัน หกหมื่นสี่พัน นะครับ ก็แรงขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่เราใส่การ์ดไปหนึ่งล้านเก้านะครับหกใบ แต่งเข้าไปนะฮะ แต่งขึ้นแสนน่ะ แค่ใส่การ์ดเองนะ ชืบ อันนี้ต้องไปเปลี่ยนหอกเป็นหอกฟ้านะครับ damage ที่เราทำได้ก็จะเยอะมากขึ้นนะครับผม เพราะว่าเราจะไปใส่ประดับเจาะเกาะอีกข้างหนึ่งใช่ไหม อ่าตอนนี้ damage ต่อวินะฮะจะอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ จึ๊บ ตีอีกสักตัวหนึ่ง แทงไปครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ช่อ ชืบในส่วนของค่า status เพิ่มเติมเข้ามาหลังจากที่เราสวมใส่การ์ดไปนะครับ ค่า status พื้นฐานเนี่ยไม่เพิ่มอยู่แล้วนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาเลยเราจะได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ Final P Damage Bonus สิบแปดเปอร์เซ็นต์และ Final P Pen อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์สำหรับการ์ดหกใบนะครับ ราคาหนึ่งล้านเก้า damage ที่เพิ่มเข้ามาถือว่าได้เรื่องเลยนะครับ ถ้าในอนาคตเราเปลี่ยนเป็นหอกฟ้าเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆเราอาจไม่ต้องเปลี่ยนเป็นหอกฟ้าก็ได้นะครับ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำการตีบวกหกได้ แล้วก็อัปเกรดทักถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เราก็จะสามารถใส่หอกขาวไปได้เหมือนกัน และจากที่ดูนะครับการ์ดสวมใส่อาวุธมันมีการ์ด เอ เอฟ พี ดี ซึ่งไม่เกี่ยวกับสายเดี๋ยวผมจะทำการถอดออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อของเดี๋ยวขอรับดูมาก่อนนะ ว่าเพียงพอหรือเปล่านะครับ อ่ะ สองแสนเจ็ดหมื่น น่าจะเพียงพออยู่ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นการ์ดตี monster ขนาดใหญ่แล้วกันนะครับเพิ่มเติมก็จะเป็นการ์ดใบนี้เลยครับ การ์ดสีฟ้า การ์ด skeleton นะครับ ราคาณปัจจุบันจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น ซื้อมาเรียบร้อยเนาะ แล้วก็มาถอดออกปึ้ง จากนั้นเราก็สวมใส่การ์ดใบนี้เข้าไป ปรับเข้าไป จริงๆต้องใส่สักสามใบ หรือถ้าเพื่อนๆมีงบหน่อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่การ์ดตี monster ขนาดใหญ่ก็ได้ ให้เราไปใส่การ์ดวาดอนสามใบแทน เพราะว่าเราจะเอาค่า Final P Damage Bonus เป็นเปอร์เซ็นต์ การที่เรามีค่า Status Balance Balance ทั้ง สาม ค่า ก็จะเป็นค่า P Attack ค่า Final P Damage Bonus Final P Pen เท่าๆกันนะครับ ก็จะ boost damage ได้มากที่สุด มากกว่าค่าใดค่าหนึ่งที่สูงมากเกินไป ถ้าเราทำแบบ balance balance ได้นะครับ อ่ะก็เกิดมาซะเยอะแล้ว ก็มาลอง damage ต่อนะครับ หลังจากที่เราสวมใส่การ์ด Skeleton ไปหนึ่งใบทำ damage ต่อ monster ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์ ซ็นต์ มาลองดูนะครับว่า damage ที่เราทำได้เนี่ยจะแรงมากขึ้นขนาดไหน monster ที่ทดสอบก็จะเป็น monster เหมือนเดิมเลยนะครับอนุบิส ไปครับผม เปิดปั๊บให้เรียบร้อย จบไปนะครับ อืม อ่า skill จากแสนสามก็จะเป็นแสนสี่ไอ้ skill จิ้มจิ้มจิ้ม อันนี้แสนสองนะครับ ก็แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแหละ ชีฟ รวบละตีนะครับ นี่แสนสองนะ ซูมออกมาหน่อยแล้วกันเนาะ แทงเข้าไป ปาหอกหกหมื่นเจ็ดนะครับ บึ้ม damage ต่อวิตอนนี้นะฮะจะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน นะครับ หกหมื่นหกพัน ชึบอนูบิสแน่นอนเป็น monster ขนาดใหญ่นะครับ การ์ดก็จะมีผล ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมอะ แรงขึ้น อืม แรงขึ้น แรงขึ้น เห็นได้ชัดอยู่ <laughs> ก็ถือว่าดีกว่าการที่เราเอาเพชรเนี่ยไปตีบวก เพราะการที่เราไปตีบวกเนี่ยเราก็ต้องมานั่งลุ้นนะครับว่ามันจะติดไม่ติด หรือการทำโอเปลนะครับก็ต้องทำไปเยอะๆสำหรับใน part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับพาเพื่อนๆมาอัปเกรดความสามารถของตัวละครด้วยงบสองล้านสองคิตตันแต่จากที่เห็นนะครับในส่วนของค่า status ของตัวละครเนี่ยไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะครับที่จะเห็นหลักๆก็จะเป็นพวกค่า status ขั้นสูงเพราะว่าสองล้านสองคิตตันนะครับที่เราใช้ไปเนี่ยเราก็เอาไปทำการซื้อการ์ดซึ่งมันจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เราอาจจะไม่เห็นเป็นตัวเลขแบบเจาะจงที่เพิ่มขึ้นมาชัดเจนแต่ damage ที่เราทำได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเห็นเห็นเลยเห็นไหมหลังจากที่เราสวมใส่การ์ดไปหวังว่าใน part นี้จะช่วยในการตัดสินใจของเพื่อนๆได้นะครับและก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับกับ Ragnarok X Next Generation ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ